รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด โดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัด มหาชน ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ น้ำปลาร้านัวสี่ภาค คู่ขวัญคู่ครัวแซ่บนัวทั่วไทย แว่นท็อปเจริญ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซีภูมิใจเสนอ บินกินเฮ
บินกินเฮมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมผู้ชื่นชอบการท่องเที่ยวแล้วก็การกินสำหรับรายการบินกินเฮของเราในช่วงนี้ ก็อยู่ในช่วงการเฝ้าระวังป้องกันโรคกันอย่างสุดฤทธิ์เราก็เลยนำสถานที่ท่องเที่ยวและร้านอาหารอร่อยๆในปีที่แล้วกลับมาให้คุณผู้ชมได้ชมกันอีกครั้ง โดยเรานะคะจะพาคุณผู้ชมไปที่เมืองเพชรบูรณ์ดินแดนแห่งความสุขและอาหารอร่อยอีกครั้งหนึ่งค่ะ ครั้งนี้เราได้นักร้องลูกทุ่งเสียงดีอย่างน้องไอซ์ตรีชฎา เป็นผู้นำทางไปบินกินเฮกับความอร่อยกัน แต่ว่าจะเป็นที่ไหนบ้างนั้นพร้อมแล้วไปกับคุณไอซ์เลยค่ะ
ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตรา พันท้ายนรสิงห์ บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี แว่นท็อปเจริญ บริการดวงตาด้วยดวงใจกว่า 60 ปี
และสถานที่ที่เรามาท่องเที่ยวกันก็คือไร่กำนันจุนที่ไร่แห่งนี้นะคะ ใครมาจังหวัดเพชรบูรณ์ก็ต้องแวะ และในไร่กำนันจุนจะมีอะไรให้เราท่องเที่ยวกันบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะ เราก็มาพบกับผู้จัดการไร่กำนันจุนแล้วนะคะพี่ตุ๊กนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณตุ๊กขาที่นี่สร้างมานานหรือยัง
ถ้า พูดถึงไร่กำนันจุนนะคะ ก็อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์มากว่า 80 ปีแล้ว
80 ปีแล้วโอ้โห
ใช่ค่ะ 80
นานมาก
ค่ะ ใช่ แล้วก็มีร้านค้า นะคะที่อยู่เพชรบูรณ์เนี่ย2สาขาและอยู่ในต่างจังหวัดอีก8สาขา
สังเกตว่าด้านหลังที่เรายืนอยู่ขณะนี้มีสวนหย่อมเล็กๆด้วยสวยงามมากมีจุดถ่ายรูปเยอะ
ค่ะเป็นแลนด์มาร์กอีกที่หนึ่งของเพชรบูรณ์นะคะ
คุณผู้ชม งั้นเดี๋ยวไอซ์ขออนุญาตให้คุณตุ๊กเนี่ยพาไอซ์เดินเที่ยวชมสวนหน่อยได้ไหมคะว่า
ได้เลยค่ะ
มีอะไรบ้างตรงไหนน่าเที่ยวบ้างเดี๋ยวตามพี่ตุ๊กไปดูว่ามีอะไรบ้าง
ได้ค่ะ
สวยมากๆเลยค่ะพี่ตุ๊กค่ะคุณผู้ชมค่ะข้างในนี่ธรรมชาติสุดๆเลยนะคะเดี๋ยวเราต้องลาพี่ตุ๊กไปก่อนนะคะขอบคุณมากๆสำหรับวันนี้นะคะพี่ตุ๊กคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตามไอซ์ไปข้างในนะคะว่าวันนี้มีของอะไรเยอะแยะมากมายที่ไอซ์จะต้องหิ้วสองมือเนี่ยไม่ไหวแน่ๆเลยมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่ค่ะปลาส้มแต่แบบว่าซื้อแบบสำเร็จเลยทอดเสร็จแล้วเรามาลองอุ๊ยอันนี้น่าสนใจมากๆเลยคือ มะขามอบบ๊วย สักกล่องสักกล่อง อันนี้ของเด็ดของที่ร้านเขาบอกว่าปลาส้มมีหลายชนิดอันนี้จะเป็นปลานวลจันทร์อันนี้จะเป็นปลาจีนเขาบอกว่าปลานวลจันทร์แนะนำแนะนำ
หลังจากที่ตามคุณไอซ์ไปเที่ยวไร่กำนันจุน ไปดูของดีกันมาแล้ว ก็ถึงอีกสถานที่ที่ใครผ่านไปผ่านมา ก็ต้องแวะกราบไหว้สักการะ นั่นก็คือพระพุทธมหาธรรมราชาจำลอง ตั้งอยู่ในอุทยานเพชรบุระเป็นสถานที่ประกอบกิจกรรมทางพุทธศาสนา และเป็นแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ตั้งอยู่ริมทางหลวงหมายเลข 21 ใกล้ตัวเมืองเพชรบูรณ์ที่ชาวจังหวัดเพชรบูรณ์พร้อมใจกันสร้างพระพุทธมหาธรรมราชาจำลององค์ใหญ่ขึ้น ซึ่งหล่อด้วยทองเหลืองบริสุทธิ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวโรกาสที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ทรงเจริญพระชนมายุ 84 พรรษาค่ะ ซึ่งพระพุทธมหาธรรมราชาถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองเพชรบูรณ์อีกด้วย ช่วงวันหยุดนี้นะคะ อย่าลืมไปท่องเที่ยวกันค่ะ แต่ว่าก็อย่าลืมอีกหนึ่งอย่างก็คือรักษาระยะห่างทางสังคม กินร้อนช้อนไกลช้อนมันล้างมือด้วยนะคะ และเมื่อพูดถึงเรื่องกิน ช่วงหน้าเราจะให้คุณไอซ์พาไปกินของอร่อยอร่อยในจังหวัดเพชรบูรณ์กันต่อ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนติดตามชมช่วงหน้ากับบินกินเฮพิเศษ เที่ยวเพชรบูรณ์ค่ะ
ทำไมถึงขึ้นชื่ออะไรขนาดนี้มันเยอะมากขนาดไหนคะเนี่ย
มีน้ำยาตั้ง 14 อย่าง
ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมลูกค้าเขาเยอะ อยากจะถามว่าเมนูที่นี่ signature ของที่นี่เลย จะเป็นอะไรคะ จิ้มเลย จิ้มเลย กินเลย กินเลย เยี่ยม ยำถั่วพูนะคะ เขาก็จะใส่กุ้งตัวใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ รสชาติมันละมุนมาก
ช่วงบิน ชิม แชร์ สนับสนุนโดย น้ำปลาร้านัวสี่ภาค คู่ขวัญ คู่ครัว แซ่บนัวทั่วไทย ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมกับบินกินเฮพิเศษที่เรามาท่องเที่ยวกันที่จังหวัดเพชรบูรณ์และสถานที่ที่คุณไอซ์จะพาไปกินนั้นมีหลากหลายมากมายเป็นอาหารแทบจะครบทุกอย่างกันเลยไม่ว่าจะเป็นของดีของเด่นเพชรบูรณ์แต่ว่าจะมีเมนูอะไรบ้างร้านไหนบ้างพร้อมแล้วตามคุณไอซ์ไปเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาถึงในร้านแล้วนะคะ แล้วก็มาพบกับเจ้าของร้านนะคะ คุณแม่พรจิตนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ทั้งสองท่านเลยค่ะโอ้ยอยากจะถามหน่อยเห็นลูกค้าแบบเยอะมาก ที่นี่มีขนมจีนแบบทำไมถึงขึ้นชื่ออะไรขนาดนี้ มันเยอะมากขนาดไหนคะเนี่ย
มีน้ำยาตั้ง14อย่างค่ะ
14 อย่าง โอ้โห มีอะไรบ้างคะ
มีน้ำพริกน้ำยาน้ำยาป่าเขียวหวาน
อ๋อ โอ้ย
น้ำเงี้ยวน้ำยาปักใต้น้ำยากะทิขาไก่
คุณผู้ชมฟังอย่างนี้แล้วอยากจะมา ถามนิดนึง ถ้าเกิดว่าอยากจะมาที่ร้านขนมจีนคุณตาเนี่ย ตั้งอยู่ที่ไหน แล้วมายังไง
ตั้งอยู่หลังศาลากลางเก่าค่ะ
ปักหมุดไว้เลย มาง่ายมาก
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากจะโทรมาจองได้ไหม
ได้ค่ะ
มีเบอร์ไหมคะ
มีค่ะ
เบอร์อะไรคะ
0867376481ค่ะ
มาได้ง่ายๆนะคะ มีเพจสามารถปักหมุดมาได้เลยนะคะ
ค่ะ
เริ่มกันที่ร้านแรกนะคะร้านบ้านคุณตาร้านบ้านคุณตาเนี่ยนะคุณผู้ชมมีของอร่อยของขึ้นชื่อก็คือขนมจีนของดีเมืองเพชรบูรณ์ค่ะที่ใครมาเมืองเพชรบูรณ์แล้วไม่ได้กินของอร่อยอย่างขนมจีนก็ถือว่ามาไม่ถึงนะคะและขนมจีนร้านนี้จะอร่อยแค่ไหนแซ่บอย่างไรเราไปชิมพร้อมกับคุณไอซ์เลยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่ช่วงนี้เลย ทุกคนรอคอยอยู่ใช่ไหมคะ เช่นเดียวกันค่ะขอเลือกสีชมพูเข้ากับหน้าตาหน่อยนี่นะคะ ไม่แปลกใจเลยค่ะว่าทำไมลูกค้าเขาเยอะ พูดถึงเส้นก่อนนะ เส้นเหนียวนุ่มแบบมันไม่ได้ดูอย่างนี้เหมือนจะขาดตัวง่าย แต่แบบไม่ใช่เลย เหนียวนุ่มหนึบจริงๆนะคะ แล้วก็มาในส่วนของน้ำยานะคะ น้ำยาจะมีความเข้มข้นมาก เนื้อปลาล้วนแล้วมีกลิ่นหอมมันบอกเลย ต้องมาลองด้วยตัวเองนะคะอ่ะเดี๋ยวไอซ์จะลองชิมน้ำยาตัวอื่นดูว่าเป็นรสชาติยังไง อันนี้น่าจะเป็นแกงเขียวหวานไก่นะคะ คุณผู้ชมคะ เด็ดจริง รสชาติเข้มข้นแล้วก็ ไม่เผ็ดมากนะคะ อันนี้เป็นรสชาติที่ไอซ์ชอบมากเลย ต่อมาก็เป็นน้ำยาป่า เราต้องบุกป่าเข้าไปตักก่อน เข้มข้น น้ำยาป่าแอบจะมีกลิ่นปลาร้านิดนึง ซึ่งหอมมากนะคะ ใครที่ทานปลาร้าไม่ได้ลองต้องมาลองทานตัวนี้นะคะ อร่อยมาก
ความอร่อยยังไม่หมดเท่านั้นค่ะคุณผู้ชม เรามาที่ร้านแห่งความอร่อยอย่างร้านบ้านสวนบ้าง ร้านบ้านสวนจะมีอะไรเด็ดเมนูไหนอร่อยอร่อยกันบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็เข้ามาถึงในร้านแล้วนะคะ แล้วก็มาพบกับเจ้าของร้าน สวัสดีค่ะพี่กบค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ร้านเนี่ยดู feel บรรยากาศแล้วย้อนยุคสักนิดนึง
ค่ะ
ถามว่าเปิดมากี่ปีแล้วคะ
28 ปีค่ะ
28 ปีนี่การันตีความอร่อยแน่นอนนะคะ
ค่ะ
แล้วเน้นมากที่สุดเลยคือร้านที่นี่จะไม่ใส่ผงชูรส
ค่ะ เพราะที่บ้านไม่กินผงชูรสเลย แล้วก็ไม่ใส่
และอร่อยมาก อยากจะถามว่าเมนูที่นี่ signature ของที่นี่เลย
อืม
จะเป็นอะไรคะ
อันดับ 1 คือหลนปูเค็มค่ะ
หลนปูเค็มคุณผู้ชมคะเป็นช่วงที่สำคัญที่สุดแล้วนะคะ ก็คือนี่เลยเป็นช่วงที่ไอต้องชิมเมนูแต่ละเมนูนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามารู้จักกันก่อนว่ามีอะไรกันบ้าง อันแรกเลยค่ะหลนปูนะคะหลนปูนี้เราต้องทานกับผักนะ จิ้มเลยจิ้มเลย กินเลยกินเลย เยี่ยม มันมากเลย เมนูต่อมาค่ะก็จะเป็นกุ้งผัดพริกขี้หนูนะคะรสชาติจะเป็นยังไงแหน่ ลุ้นละสิลุ้นละสิ เด็ดที่สุดก็คือกลิ่นพริกขี้หนูสดๆเลยแล้วรสชาติกลมกล่อมมากๆกุ้งเด้งมากสดมากๆหวานเลยหวานเลยบอกเลยอันนี้เป็นยำถั่วพูนะคะเขาก็จะใส่กุ้งตัวใหญ่ๆเหมือนกันนะคะ รสชาติมันละมุนมาก
และนี่ก็คือความพิเศษที่เรานำมาฝากกันในบินกินเฮสัปดาห์นี้ ช่วงนี้การท่องเที่ยวยังซบเซากันอยู่ เราพี่น้องชาวไทยนะคะ ถ้ามีโอกาสได้ไปท่องเที่ยว ก็อย่าลืมช่วยกันอุดหนุนคนละนิดละหน่อย ช่วยกันซื้อช่วยกันใช้บริการร้านรวงต่างๆ ให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง และครั้งหน้าเรายังมีความสุขความอร่อยมาฝากคุณผู้ชมอีกแน่นอนค่ะ แล้วพบกันใหม่เสาร์หน้าเวลาเดียวกันนี้ สวัสดีค่ะ
บินกินเฮ